สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง My Hero Academia Season 7 ตอนที่ 6 ค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะ ก็ เหล่าฮีโร่กับ villain ก็มาประชันหน้ากัน แล้วเนาะด้วยการ หลอกล่อแผนซ้อนแผนของทางฝั่งฮีโร่เนาะ ก็ คือก่อนหน้านี้เคยแบบกลัวแบบแผนซ้อนแผนของทางฝั่ง All for One เนาะแต่ตอนนี้คือแบบมันก็เป็นแผนซ้อนแผนของฝั่งฮีโร่นะเพราะว่า ด้วย การหลอกล่ออย่างตอนเดคุโผล่มาเขาก็ยังบอกว่าเขารู้แค่ว่าต้องล่อ All for One ออกมาแต่เขาอาจจะไม่รู้ว่าแบบ ใช้วิธีแบบไหนในการล่อไง เพราะฉะนั้นไอ้การที่อาโอยามะเรียกเดคุออกมามันก็อาจจะเป็นการหลอกล่อเดคุออกมาจริงๆเพราะเดคุเขาไม่รู้ว่าเรียกออกมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ไม่อาจจะมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการโกหกอ่ะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าทางฝั่งอาโอยามะกับทางฝั่งฮีโร่เขารู้กันอยู่แล้วไหมว่าเดี๋ยวแบบฮีโร่จะโผล่มาอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ อาโอยามะเขาก็มีข้อมูลความจริงที่เขารู้แค่นั้นแหละในสิ่งที่เขาบอก All for One แต่ว่าทางฝั่งฮีโร่ก็แบบเตรียมตัวกันไว้อยู่แล้วว่าเอ้ย เดี๋ยวจะโผล่มาและโผล่มาด้วยการใช้อัตลักษณ์ก๊อปปี้ของน้องโมโนมะ นะคะ แต่ทีเนี้ยพอมาเผชิญหน้ากันแล้วอ่ะก็คงต้องไปที่แผนขั้นต่อไปแม้ที่เขาคุยกันไว้ก่อนหน้านั้นว่าคือจะแยก villain ออกไป คนละจุด ซึ่งแน่นอนถ้าจะต้องแยก villain ออกไปฮีโร่เองก็ต้องกระจายออกไปเหมือนกันหรืออาจจะแบบมีกลุ่มอื่นที่ standby อยู่ตรงอื่นอยู่แล้วไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนาะก็คงต้องมาดูกันแต่ที่แน่ๆแหละคือตอนนี้ ศึกชี้ชะตาเนาะสงครามมันเริ่มจริงๆแล้วแหละ ก็แน่นอนขึ้นชื่อว่าสงครามมันย่อมมีการสูญเสียมีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นก็ตามเนาะ เราก็ <laughs> ต้องเตรียมความแข็งแรงของสภาพจิตใจนะคะแล้วก็มีทิชชู่เตรียมไว้ในทุก EP หลังจากนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามพร้อมค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
まず前提として、
ย้อนให้ดูตอนที่คุยแล้วนะ
現在プロヒーローたちが懸命にオール・フォー・ワンの捜索を行っているが、限りなく低い。
爆豪もそれっぽいこと言ってたけど、改めて皆まで言われるとな。
นะ
無駄ってこと。
イレイザーの作戦につながる。A 組担任として俺に考えがある。
เฉลยแผนการให้ฟังเต็มๆ
狡猾な臆病、心をゆっくり解きほぐす必要があるんだ。
必死で探してるけど見つからない。ざけんなよ死ねかすっつう坊主か。個人の感想。
てる前提で進める。オール・フォー・ワンは我々の動向を逐一把握しているはずだ。緑谷君帰還からのこの流れを我々が悪手を取り続けている思惑通りと気持ちよくさせ、イレイザーが発案した内通者である青山を場所におびき出す。その成功率を上げる。
じゃあ青山君。
青山。
ですが青山さんのお父様は。
嘘をついても殺される。
ก็ต้องทำให้เขาไม่คิดไม่รู้สึกว่าโกหก
そうおっしゃってました。嘘の判別方法が判然としない以上、
เขามีอัตลักษณ์เครื่องจับเท็จหรือเปล่า
それもクリアだ。夫妻の話によると、オール・フォー・ワンへの連絡は音声通話のみで、文面でのやり取りはゼロ。お仲間の言葉を全て精査してから動いているとは思えない。声を聞いて即時に嘘だと判定できるシステムがあるはず。では
เอามา
何もなければ
เป็นตำรวจดีกว่าไหม
奴は安心して現れる。だから相沢君のアイデア通り、彼が生きる。
อืม Come on
チャス。
โอ้
相沢先生から作戦の
อย่าบอกว่าที่คนที่พูดคือชิโซเหรอ
だわ。だって対抗戦の時は。
ただし洗脳したものを喋らせることはできない。それと頭を使わせる。
ให้ชินโซสั่งโอ้โห
確かそう言っていたはずよ。
参っちゃうよな。4月になったらヒーロー科に編入してみんなと競い合ってくと思ってた。個性伸ばし訓練続けてきたのに。
個性伸ばし。じゃあ本当に。
ああ、俺が青山と両親を操って喋らせれば、そこに俺の意志も彼らの感情も介入しない。
โอ้บินน่าโอ
条件が厳しくなるけど。
้
すげえや、サンキューシンソ
งั้นตอนอาโอยามะก็โดนล้างสมองเลยหรือแค่เฉพาะแค่พ่อแม่เขา
広部は
โดดสเกลซะเลย
新庄君の個性が伸びたのは相沢君が鍛えてくれていたおかげさ。には仮免許はまだないが、
อืม ต้องไปสอบก่อน
非常事態ということでメラ委員長代理から特別に許可を得た。
อืม
ヴィランたちをおびき出して一網打尽に可能だと。数が減ったとはいえ、その場に大量のヒーローが待ち伏せていれば、それこそ。
場にいなければいい。そのためにはもう一人のキーマンが重要となる。
โมโนมะ โอ้โห
オールマイトたちからの要請だ。とも肝心な役だぜ。いけるか、ファントムシーフ。
เป็นทอมชีฟ ชื่อแอบเรียกยาก
でこの人の個性をコピーして使いこなせるようにって冗談言ってます？
悪いな。
ต้องทำให้ได้
俺の声は。
อืม
誰がお前を変えた。私は黒霧、死柄木弔を守る。お前は言う。ヒーローを志した白雲おもろ。それにこいつが黒霧か白雲かは、片目を失って魔性もほぼ使い物にならない。
โอ้
次の戦いで俺は何もできない。
邪空ではイレイザーヘッドがいなければ全滅していただろうと聞きました。昔からよくその個性じゃスーパーヒーローになれないって。脇役の個性だって。
ทุกคนก็มีบทบาทสำคัญของตัวเอง
モノマ、この作戦は誰が欠けても成り立たない。
連れ出します。
อันนี้ไม่น่าจะล้างสมองหรือเปล่า หันมาตาแป๋วกันนะดิ
脇役なんていない。これまでもこれからもお前が主役だ。
บอกเลยคือแบบล้างสมองคือรู้ว่าจะ <laughs> ที่เธอได้อย่างกับวิลเลน ก็อยากเอายามาอาจจะแบบเขาก็รู้ตัวว่าเขาโดนล้างสมองอ่ะเออ
予想通りだ。
ตอนที่คุยโทรศัพท์
大軍を率いてきた。各は動け。
เพื่อไม่ให้แบบเจตนาไม่ให้รับรู้ได้ถึงความโกหก
奴らワンフォーオールさえ奪えばここで終わらせ、ここから始めるつもりだ。
อิ้ว อะไรเนี่ย พวกประท้วง
ダビ。指図するなよリーダー。ここで会えるとは思ってなかったぜ。お父さん。
<laughs> ทะลุมา
させやしねえよ。
バカ兄貴、どうぞ。
ここで乱戦にでもするつもりか。
システムトライ
อุ๊ย อย่าเพิ่งเลือดกระอักโอ้โห อะไรเนี่ยมีโซ่อยู่ใต้ดินอีก
なめてんのか。
โอ้โห
こんなもの瞬く間に破られることは承知のはず。
เออแต่เพื่อจับแยก
がかりすぎるな。
いけるぞオールマイト、今度こそだ。ああ、君とみんなで練り上げた作戦だ。かつて俺たちは仕留め損ねた。君は腹をえぐられた。でもまだ君も俺も生きている。
そうか、オールマイト。狙いは
โอ้เคลื่อนย้ายอะ โอ้
慢心させ、お前を引き
โอ้ โหต้องใช้พลังเยอะมากเนี่ย
我々を分断するために。
อย่าพูดให้กูกลัวสิ
俺が動いたな。こんなことで俺たちを封じたつもりか。
อีนี่ยังอยู่แล้วเนี่ย
3秒持たねえよ。その3秒が欲しかった。
ก็จับยัดไปในเวลานี้
たった3秒でいい。気を制限し、
อืม
小分けに分割する。全てはお前たちに同時にワープゲートをくぐらせ、
จุดประสงค์ตอนนี้คือยัดเข้าวาร์ปไปก่อน โอ้ยยัด เหมือนจะกำลังสะกดจิตตัวเองไงไม่รู้
先にいくら切り込んだ。拝金主義者め。
เอ้าคาสยังอยู่เหรอวะ
残る
เราดูว่าเขาตายไปแล้วอ่ะ
たちをチリチリにしてやるぞ。
อันนี้ของใครเนี่ยชิการากิเหรอ เฮ้ย มาจากไหนอะไรใครอ่ะ
いけるぞ。
เอ้ยเดคุไปแล้ว จากแยกบาคุโกกับเด็ก
あっと、取りこぼしたものを捕らえろ。指揮を取れ。
เมื่อกี้ของอะไรของใคร โทกะหรือเปล่าโทกะ แปลงร่างเป็นอุรารากะหรือเปล่า
ブラフやったぞ。モノマ少年は相沢君のもとへ。これよりフェーズ2へ
เพราะว่ามันก็มีบางกรงที่แตกแล้วอะต่อให้มันเข้าวาร์ปไปได้แล้วแต่มันออกมาจากกรงไม่ได้เลยมันก็ สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับวาร์ปได้ป่าวะ
ここは
โอ้
うん。軍が酸素。
すいませんエンデバーさん。やっぱ俺の力程度で割れるようなもん
อืม
かぶってこないっすよ。
安心しろ、期待しとらん。泥のワープが黒霧の劣化版だということは、神野の戦いで割れている。転送距離は大幅に短く、自身雄英バリアもそれに合わせ強化されている。全てお前のうぬぼれと自業自。
僕らを分断し、かっこ激。いいプランだ。勝てる可能性を考慮しなければだがね。ヒーロー人口大幅減の上、やはり君はひどい男だ、エンデバー。ワン・フォー・オールをトムラに当てたか。危ない橋だし。最も残酷な采配だと思うぜ。辛い立場の末子に尻拭いを押し付け、長男への虐待を続け。
予定通りヴィランの分断に成功。
เขายินดี
各作戦ポイントの状況開始した模様です。
หมายถึงลูกคนเล็กนะ
からが本番だ、オールマイト。
โอ้ มีโรงเรียนลอยฟ้าด้วยวัด อันนี้คือเพิ่งสร้างหรือมีอยู่แล้วเนี่ย
なんだここ。
พามาเข้าโรงเรียนค่ะ บาคุโกมาที่นี่
やられた。
เดคุโดนจับแยกไปแล้วอ่ะ แล้วไปอยู่กับใครวะ อืม อ๋อเขามีไอ้ที่เขาอาจได้ไอเดียมาจากวลารากะหรือเปล่า หรือเขามีอยู่แล้วเหรอวะโทกะไอ้ที่แบบ เชือกอย่างเงี้ย อ๋อมันเป็นไอ้นี่ที่เขาใช้เข็มดูดใช่ไหมอ๋อเออ ไว
デクがいないだと。
ก็โดนดึงไปแล้วอ่ะแล้วคือแบบ
まずいんじゃないか。
ที่นี่คือชิการาเกีย
彼がいないと前提が崩れる。
みんなに知らせなきゃ。
いいからやろうぜ。有史以来の最強のヴィランとの戦いがよ。
อย่าเพิ่งจบนะ
地平があんな感覚。脱獄や戦線の者たちは連れてこられていない。僕一人。まあいい。僕。
แยกมานี่คนเดียว อืม โอ้ เราว่าเขาก็ต้องสร้างมาเพื่อให้รับมือกับชิการาเกีย โอ้
電磁バリア。
おっと、落ちる。筋肉で動いている以上、体に強力な電流が流れれば硬直する。どんな超人でも一瞬はな。
地面ブロック、宙で塵に。崩壊の電波を防ぐための装置か。
อืม
これは破滅的だぜ。 G に捨て。空に浮いてるんだ。地面をそう安売りしていたら大切な生死が。
ご心配なく。
มีสร้างใหม่ เออ
機材なら豊富にある。察しが悪いな、死柄木。ここはお前を倒すためだけに作られた
อืมคือเขาก็ต้องแบบ
天空の棺。
เตรียม ทุกอย่าง โอ้โหยา
F10 の35、G10 の45、プレート破損。
โอ้ สี่แผ่นโดน
お願いします。
โอ้โหฮัตสึเมะก็อยู่ด้วย
名前何でしたっけ？
เออหือ
クリエイティ。友人からは山本。
โอ้ สร้างกันทั้งวันนะแม่ง
全盛オールマイト級の移動スピード。貴様をどこに留め置けるかが課題だった。過去2回。
の戦闘から部隊は導き出された。
いいですね。それ飛ばしましょう。
これを可能にした。校長の考案した避難システム、崩壊対策に加え、ブロックドローンとするアップグレードプログラム、
สุดยอด ที่เขาแบบ ทุ่มเท อยู่
流通の壊滅による資材不足、成功期間の短さ、そして動力と電磁バリアの莫大なエネルギー問題。
เพลงมันมาก
これ、うわーって感じ。
ให้อังกะมาทำตรงนี้ด้วย
2年だもんね、漫画って。僕らも絡めた。死柄木落とし。頑張れジャージだジャージだ。
อย่าเพิ่งเอ๋อนะ
これまでに積み上げられた全てがこの名誉でも栄光でもない。ただ来る明日を守らんとする者たちが動かしている。拒む者たちがだ。
おもちゃ自慢はそこまでだ。
ไม่ได้อวด
弱腕のクソゲーを忘れたか。個性が。
ให้มาช่วยกันเพราะว่าอาจารย์ไอซาวะแบบ ทำได้ไม่เท่าเดิม
動かないで、ずれる。
อย่าพูดมากได้ไหม
俺が傍らで接触し続けることでモノマのコピー制限時間5分を解消できる。今日整えた上で前提だった。
แบบเดคุไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะ
まずいな、緑がいない。
เออ
それに加え体は未完成だった。
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
わかんねえ、初見。
มันมีหลายมือ
お前はかっこいいやつだと思ってた。本当。イレイザーヘッド。
คืออะไรเนี่ย ไอ้ที่เห็นอยู่เยียในถ้ำตอนที่แล้ว มันคืออะไร <laughs> มันเป็นอัตลักษณ์ใหม่ที่ได้เพิ่มขึ้นมาหรือเป็นความ advance ความ evo ของชิการากิที่ทำให้เขาสามารถแบบ มือใหญ่ใช่ไหมเพราะตอนนั้นที่อพวันบอกว่าแบบตอนนี้แบบชิการากิกำลังฟื้นฟูอยู่แล้วก็แบบเห็นมือเขาหลายมือแผลบๆโผล่มา อาจจะเป็นการอีโว อัตลักษณ์ของเขาที่แบบมันขยายใหญ่มากขึ้นสามารถ ขยายมือเพิ่มขนาดมืออะไรก็แล้วแต่ แล้ว ชื่ออะไรนะ <laughs> เมียโก้ โอเคไหมอ่ะ ส่วนเดคุนี่คือมันก็แบบ เนาะคือแบบ อาจจะเรียกว่า ชะล่าใจ ไหมก็ไม่รู้เนาะว่า อาจจะไม่ทันได้คาดคิดหรือเปล่ากับการที่แบบโทกะเพราะโทกะเขาก็แบบ obsess กับเดคุอ่ะเขาก็คงแบบ อยากให้มาอยู่ที่เดียวกับฉันมาสู้กับฉัน แบบอาจจะแบบไม่ได้ระวังตรงนั้นด้วยหรือเปล่าแบบไม่ทันได้คิดหรือยังไง แต่มันก็ดูเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดอยู่ดีนั่นแหละ คือในมุมของฮีโร่ที่เขาก็แบบเอ้ยแบบจัดกรุ๊ปไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็คงไม่ได้คิดไปถึงว่าแบบโอ๊ยโทกะจะแบบ <laughs> ออกมาคว้าเดคุอะไรเงี้ยเพราะเขาก็คงรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบผลักเข้าวาร์ปไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะท่าไหนอ่ะก็ เดคุไม่อยู่มันจะมีผลร้ายแรงไหมเนี่ยคือแบบ ไม่รู้ทำไมแอบนึกแบบด้วยความที่แบบเดคุคือแบบ point หลักใช่ไหมเพราะเป็น one for all เพื่อจะให้สู้กับชิการากิ ก็ไม่รู้ทำไมอยู่ๆนึกไปถึงแบบ JJK เงี้ยแบบอารมณ์ว่าแบบแค่โกโจไม่อยู่อะไรเงี้ยแค่โกโจไม่อยู่ก็คือแบบพินาศหมดเลยเงี้ย อันนี้ก็แบบไม่รู้ทำไมนึกถึงแล้วแบบโอ้แบบตั้งใจให้เดคุมาเจอกับชิการากิแต่พอเดคุไม่อยู่มันก็อาจจะแบบ ไม่รู้ <laughs> แบบอยู่ๆก็นึกถึงแล้วแบบกลัวไปหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็โมโนมะกับชินโซนะก็แบบโอเคถือมีบทบาทสำคัญในการเริ่มต้นแผนการนี้เนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เขาจะยังแบบ มาช่วยไหมอย่างโมโนมะเนี่ยก็โอเคแบบช่วยกับอีเลเซอร์เฮดเพราะว่า <coughs> อาจารย์ในสวะเนี่ยเขาก็แบบเหลือตาข้างเดียวเขาก็ทำได้ไม่เต็มที่แล้วก็มีโมโนมะเพิ่มมาอีก2ตาช่วยกัน3ตา เนาะส่วนชิโซก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบมาช่วยสู้อะไรตรงไหนไหม เนาะหรือว่าแค่จะให้ช่วยเรื่อง สะกดจิตพ่อแม่พวกอาโอยามะอย่างเดียวเพราะว่าเขาแบบไม่มีใบอนุญาตอะ อาจจะแบบไม่ได้ให้สู้มากหรือเปล่า ก็คือ คือชินโจเนี่ยก็คือแบบ ล้างสมองแค่ตอนแบบตอนคุยโทรศัพท์เนาะแต่ตอนที่อาโอยามะมาคุยกับเดคุก็คือแบบ พูดด้วยตัวเขาเองนั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับว่าแบบ เพื่อเป็นการแบบไม่ให้ได้รับเพราะว่าตอนเขาคุยโทรศัพท์เขาก็ต้องกลัวจริงไหมคือต่อให้เขาพูดความจริงยังไงแล้วแต่เขาก็ต้องกลัว เพราะฉะนั้นก็เหมือนแบบล้างสมองเพื่อจะได้แบบ จับสัมผัส ออฟวันจะได้จับสัมผัสตรงนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยว่าแบบกำลังแบบกลัวหรือลนลานหรืออะไรอย่างนี้ EP นี้ก็คือแบบมาตอนแรกโอเคแบบเฉลยว่าแผนการที่เขาคุยกันมามีอะไรมาแล้วก็แบบโอ้แสดงถึงแบบการเตรียมพร้อมของฝั่งฮีโร่นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดให้เราแบบรู้สึก hype มาแบบ ตื่นเต้นเลยแบบโอ้แบบโอ้ว้าวว้าวเต็มไปหมดเลยแต่ ตอนท้าย EP ก็คือ กูเริ่มแบบ เหี้ยอะไรเนี่ยทำตัวไม่ถูกแล้ว เหมือนแบบอยู่ๆก็แบบสถานการณ์ก็เหมือนแบบชวนให้แบบอาจจะไม่เชิงสถานการณ์แต่ความรู้สึกคนดูความรู้สึกเราคือแบบจากที่แบบกำลังไฮอยู่คือแบบลงมาเลย ไม่ให้เราได้ตื่นเต้นนานนะคะ ก็โอเคเดือดต่อเดือดเดือดจนถึงจบซีซั่นอะไรแหละกูว่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย